ผมซักให้เออ
ก็ดูแล้วกันครับ หลังจากเลิกงานก็เนี่ยครับ
ไปเลย
สภาพคือเด็กที่เรียนดีที่สุดในห้องตาก็จะเบลอๆครับ ตอนนี้มันไม่ใส่คอนแทคครับ เพราะว่ามันไม่รู้มันมาที่นี่ถูกได้ไงครับ
มาร้องนะ
มันมาหา
ไม่เห็นต่อเลย
มันตามกลิ่น Red Label มาครับ
มัน auto back อยู่ไม่ใช่ไง
คุณอาจจะได้กลิ่น
ก็
Red Label ครับ
กดเข้าใหม่เด็ก
กินแก้มกับอะไรครับ
เน็ตมันช้าบางเว็บมันเข้าไม่ได้
ดูครับ แก้มกับมะพร้าวครับ
ไอเดี๋ยวกูแก้ผ้าดีกว่าเหลือแต่กางเกงในแล้ว
จริงๆเลย
เฮ้ยเอาไปโชว์
ต่อใหม่
แล้วนี่คือนักร้องของวงเรา
ต่อกันต่อครับ
ชื่อเติ้มครับทอกระดอกเติมฝันให้พวกเราครับวันนี้คือ
เอาก็ น้ำมันแล้วมึงก็
กินแปะกล้วยได้ไหม
นี่คือเยาวชนครับกีตาร์ฝึกหัดของเรา
แปะกล้วยอร่อย
เป็นเด็กที่เรียนดีคนหนึ่งครับ แต่มันก็ทำตัวนะครับ
เฮ้ยป้าเขาตัดแล้วอ่ะ
มึงตัวนี้
แปะกล้วยอร่อยนะเฮ้ยโดนป้าเขาตัดเลย
เฮ้ยถ่ายนมหน่อย
นี่คือ ชื่อตาลครับ ดูความฟิตของนมเขาครับ
ดูพงนะดูพงเลย
กล้ามเขาด้วยครับ เป็นแฟนกับแอมครับ
ไหนโชว์พุงโชว์พุง
หลายคนอาจจะถามว่าเขาชอบ หลายคนอาจจะถามว่าเขาชอบแอมตรงไหน เขาบอกชอบที่ดั้งครับ ดั้งเซ็กซี่ดีครับ ดูสภาพเขาตอนนี้ครับ มันน่าเลิกกันไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแข็งหมด
ล้อเล่น นี่คือฟิสิกส์
เดินได้ยังเลย
มือกลองวงเราครับ
ไม่ก็ไม่ป่าเฮ้ยเดี๋ยวโชว์เลย
เฮ้ย โอ้
ขอต้อนรับเข้าสู่แคมฟ็อกนี่คือดีเจกั้ง
นี่
เพื่อชม
หายไปแล้วอ่ะต้นก่อน
เดี๋ยวนอนแล้ว
แต่เขาก็
เราจะถอดอะไรครับ เราจะทำการเซ็นเซอร์ ฟาดไอเต้นไปทีนึงครับ
คนนี้อ่ะ
เฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ปวดเลย ไอ้ยายนะคน
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำแล้วจะตามไปดู
ปวดอ่ะ
ห้องน้ำไม่รู้ว่า
พอแล้ว หากคุณรู้สึกว่าคุณก็มาหาพวกเราได้ครับ
พอ
ส่วนนี้คือตัวผมครับ
เฮ้ยกั้งเมื่อกี้กูเดินไปเว้ยไอ้นี่มองด้วยอ่ะ ตายแล้ว
ไปอาบวิดีโอเลย